มาที่ข่าวสารของการหมัดมวยบ้างนะคะ มีความเคลื่อนไหวทั้งกลุ่มของนักกีฬามวยสากลทีมชาติไทย รวมถึงนักมวยไทยด้วยนะคะ ที่จะมีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องโครงการของทางการกีฬาแห่งประเทศไทยมาให้ติดตามกันค่ะ เวลานี้ทีมมวยสากลทีมชาติไทยทั้งชายและหญิง ก็ประกอบไปด้วยหัวหน้าผู้ฝึกสอนมวยสากลทีมชาติไทยที่นำทัพนะคะ ก็คือมาเรโน กอนซาเลส พร้อมนักชกทีมชาติ เก้า คนบินลัดฟ้าลุยศึกบ็อกแซมที่ประเทศสเปน แคว้นบาเลนเซียนะคะ รายการนี้มีนักชกจาก ยี่สิบเอ็ด ประเทศเข้าร่วมแข่งขัน แล้วก็มีนักกีฬาเข้าร่วม สองร้อยสิบสี่ คน แบ่งเป็นชาย หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ คน และหญิง เก้าสิบ คนค่ะ เพื่อเตรียมความพร้อมเข้าสู่มหกรรมเอเชียนเกมส์ ในช่วงระหว่างวันที่ สิบเก้า กันยายนถึง สี่ ตุลาคมนี้ที่เมือง นาโกย่าประเทศญี่ปุ่นนะคะเพื่อเป้าหมายก็คือเหรียญทองนั่นเอง และในที่สุดก็มีการจับสลากประกบคู่แล้วนะคะสำหรับการแข่งขันบ็อกแซม นักชกไทยลงแข่งขันรอบ สิบหก คนจำนวน เจ็ด คู่ค่ะ คู่ที่แข่งค่ำนี้ แบ่งเป็นหญิง สาม รุ่นนะคะ ก็คือรุ่น ห้าสิบสี่ กิโลกรัมหญิง ณัฐนิชาจงโปร่งกลาง เจอกับไมราเดลกาโด นักชกสาวดาวรุ่งจากสเปน รุ่น หกสิบ กิโลกรัมหญิง ธนัญญาสมนึก เจอกับแอนนาอิซาเบล กอนซาเลส นักชกเจ้าถิ่นเหมือนกัน รุ่น ห้าสิบเจ็ด กิโลกรัมหญิง ปุณรวีรื่นรส เจอกับมาลอเตเรซี่ จากฝรั่งเศสนะคะ ส่วนนักชกชาย สี่ รุ่น ได้แก่รุ่น หกสิบ กิโลกรัมชาย ศักดารวมธรรม เจอกับอาลีดาลีจากยูเครน รุ่น หกสิบห้า กิโลกรัมชาย คุณาทิพย์ปิดนุช เจอกับมาซิโอ มอนเตโร จากกาบูเวดี รุ่น เจ็ดสิบห้า กิโลกรัมชาย วิทยาจันสม เจอกับ เพอร์เฟกต์เมอร์ซาล จากคาซัคสถาน รุ่น แปดสิบ กิโลกรัมชาย วีรพลจงจอหอ เจอกับเอ็ดมิลสัน โกเมส จากกาบูเวดีเหมือนกันนะคะ ส่วนคู่ที่จะแข่งขันวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ ตัวแทนนักชกไทยก็จะมีรุ่น ห้าสิบห้า กิโลกรัมชาย ธนรัตน์แสงเพชร ที่จะเจอกับปาลวันลาตวัน จากอินเดีย แล้วก็รุ่น ห้าสิบเอ็ด กิโลกรัมหญิง จุฑามาศรักษัตริย์ จะเจอกับหยี่สวนเกา จากไชนีสไทเปหรือไต้หวันนั่นเองนะคะ เวลานี้สมาคมกีฬามวยสากลแห่งประเทศไทยก็พยายามผลักดัน แล้วก็ปูพื้นฐานมวยสากลในระดับยุวชน เยาวชน รวมถึงประชาชน เพื่อต่อยอดสู่ความเป็นเลิศในระดับนานาชาติ รวมถึงเป้าหมายสูงสุดก็คือเหรียญทองโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบแปด ส่วนทีมชาติทั้งทีมชายและหญิงเวลานี้ก็มุ่งหวังทำผลงานให้ยอดเยี่ยมในเอเชียนเกมส์ที่นาโกย่าช่วงกันยายนที่จะถึงนี้นั่นเองค่ะ